นะครับ ไม่เกาแล้วนะครับนะ เมื่อกี้ไปแอบเกามาแล้วนะครับ เกาหำเดี๋ยวนี้ไม่บอกแล้วนะครับ นะ ก็แอบเกาเอานะครับนะ น้าแตนะมารับพัดเหรอนะครับ เอ้า พัชรีคนแป้นะครับ น้าแตเขาไม่ชอบพัชรีคนแป้ละ วันก่อนนะครับ ไปแบกข้าวช่วยน้าแตนะครับ วันนี้ก็ไปทำโรงสีช่วยน้าแตเขาอีกทั้งวันเลยนะครับนะ พัชรีคนแป้นะครับ AC Mobile นะครับเนาะ สู้ๆ ไปพร้อมกันน้าแตค่ะ นะครับ น้าแตรักหนูไหมคะนะครับ สนมหนูนาอบโอ่งนะครับ ว่า อิ้วนะครับ สนมกล่องดำนะครับ เอาละครับ ได้เวลาพอดีนะครับเนาะ ดึกดื่นค่อนคืนนะครับ เอาละครับ พี่หลวงลงหรือยัง พี่หลวงขึ้นหรือยังไม่รู้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันพี่หลวงนะครับ ดูลุงมงคลนะ ตั้งแต่ยังไม่เปิดหน้าคิดว่าเป็นพระพลนะครับ ว่า อิ้วนะครับนะ อย่า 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 น้องพัดนะ แต่เขาหล่อพี่นะครับ นะ อ้าว แค่นะครับ นะ มดแดงแฝงมาเกาะกัน น้าแตแฟนหนูนะครับ ว่า แย่งกันใหญ่เลยนะครับ เอางานนี้นะครับ ตาชาญนะต้องนะครับ ต้องไปเรียงกันหน้าบ้านตาชาญนะครับ ในวันข้างหน้านะครับนะ และให้น้าแตเสี่ยงทายพวงมาลัยนะครับ โยนพวงมาลัยแบบในละครนะครับนะ ว่าจะไปตกลงที่หัวใครนะครับ ว่า นะครับ นะครับ ว่าจะไปลงที่ใครนะครับ จะไปลงถึงมือใครนะครับ สนมรถสตอรี่กับมุฟเฟ่นะครับ จิตออโต้ ลุง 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 เราเก่งนะ ดูลุงจนจบคลิปวันนี้นะครับเนาะ ขอบคุณมากนะครับ จิตออโต้ สืบซีรีส์นะครับ จิต 162 168 นะครับเนาะ สนมรถนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะ สนมปลาทูสุพนันท์ นอนฝันดีค่ะ FC ทุกคนนะครับ อ๋อ นะครับ ตอนนี้นะครับ ไอ้ดาบอะ หมายใช่ไหมนะ หมายนะ โอ้ย เสื้อแม่มันนะครับนะ How are you นะครับนะ ลุงมงคลขอบคุณมากนะครับ นะครับ เขาเรียกว่า Who are you นะครับ How are you นะครับ How are you นะครับนะ How are you นะครับนะ ผมรักลุงมงคลที่สุดนะครับ แต่ผมไม่ชอบไอ้มุดฮีนะครับ ผม How are you นะครับ ชาตินี้ทั้งชาตินะครับนะ กับไอ้มุดฮีนี่นะ นะครับ ผมจะขอเป็นปฏิปักษ์กับมันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปช่องไอ้มุดฮีนะครับ ลุงมงคลนะครับ ผมสัญญาได้เลยว่า How are you ช่องนี้นะครับ จะรักลุงนะครับ ขออยู่ใต้ตีนลุงมงคลตลอดไปนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปเตะไอ้มุดฮีมันหน่อยนะครับ กับไอ้เตี้ยนะ ไอ้เตี้ยผมจะไปเตะดากมัน สวัสดีครับลุงมงคล สวัสดีครับ <laughs> นะ แต่ว่า ยิ้วนะครับนะ ไอ้ How are you นะครับเนาะ ผมซอนะครับ ยังไม่ตายนะ ผมว่างงานนะครับ รอนะครับ อีมาดามเขียนบทครับ <laughs> ว่า อีฝันดีครับ น้าแตนะครับนะ น้าแตบอกมาเลยนะครับ จะเลือกใครนะครับนะ เอาให้ดีนะ <laughs> นะครับนะ สมหมายสุขดี ขอให้สนมทุกคนนอนหลับฝันดีครับนะ สมหมายสุขดี อะต่อศรีสะเกษนะ ชะตาฟ้าลิขิตชีวิตเป็นไปตามกรรมของใครของมันนะ เขาเชื่อว่าทุกคนในครอบครัวไม่ได้ทำน้อง แต่อาจมีบางส่วนที่ทำให้คนทำตามน้องครับนะครับ จุไรรัตน์นาขามนะครับ หัวใจสามดวง นิตยาชอบนะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับ น้าแตนะครับ สาวๆ ตึมแล้วก็หัวใจยังว่างเนี่ยครับนะ จะมีใครบ้างจับจองนะครับ เปิดโอกาสให้คุณครอบครอง มาจับมาจองหัวใจแต่ไว้นะครับนะ เมื่อวานมาดามไปศาลจริงไหม โอ้ย อย่าไปเชื่อมัน อีดากดำนั่นนะครับนะ อีดากดำมันคุยเรื่องอะไร เอา 100 เข้าไปหารนะครับ นะครับ ถ้ามันออกคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ต่อไปนี้นะครับ ถ้าอีดากดำคุยเรื่องนี้นะ เอา 100 เข้าหารนะครับนะ นะครับ ถ้ามันคุยเรื่องนี้มันบอกว่าเรื่องแท้แน่นอนนะครับ เอา 100 เข้าหารนะครับ ว่า อิ๊ว นะครับนะ ต่อไปเนี่ยนะ คำพูดของไอ้พวกนี้เอา 100 เข้าหารทุกคนนะครับ เช่นอย่างว่า เรียกว่าไอ้มุดฮี เอา 100 เข้าหารนะครับนะ เอา 1,000 เข้าหารนะครับ ให้มันติดลบไปเลยนะ มันน่าเกลียดนะครับ เอา 1,000 เข้าหารมันน่าเกลียดนะครับนะ เอา 100 เข้าหารก็พอแล้วนะครับ รับสนมของลุงทุกคนนะครับนะ โอ้ สนมปลาคาร์ฟ ตุ๊กตาดากลาหลา นะครับ สนมกล่องดำแม่วิไลนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงก่อนนะครับนะ จะได้เข้าไปอาบห้องน้ำนะครับ โอ้ย เหนียวเนื้อเหนียวตัวนะครับ วันนี้นะครับ